สงกรานต์พวกเราเชิญมาฮ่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 าบ้านเราสนุกเฮฮาฮ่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 ามาเล่นสงกรานต์และชื่นบานอุรา
คนแก่คนเฒ่านะให้พรนำพา
อนุรักษ์ประเพณีสิ่งดีสืบทอดเรื่อยมาโนนดินแดงของเราสืบสาน
เทศบาลของเราสืบสาน
จัดสงกรานต์ทุกปีสนุก
จัดสงกรานต์ทุกปีสนุก
มาสาดน้ำชื่นช่ำคลายทุกชาติ
มาเจอหน้าพ่อแม่ลูกๆชา
ปีใหม่ไทยเรามีสุขรื่นเริงสนุกและเห็นหน้าเห็นตาสงกรานต์อย่ามัวซบเศร้ากลับมาบ้านเราและเชิญสิเชิญมาโดยนายกตีใหญ่คนนี้
โดยนายกเทศมนตรี
ทำหน้าที่ตั้งใจแน่วแน่
ทำหน้าที่ตั้งใจแน่วแน่
มาขอพรคนเฒ่าคนแก่ชา
มาอาบน้ำคุณพ่อคุณแม่ชา
วันสงกรานต์มาดูแลทำบุญเพื่อแผ่สร้างกุศลนำพาสงกรานต์อย่ามัวซบเศร้ากลับมาบ้านเราและเชิญสิเชิญมาปีใหม่ไทยขอให้สุขสันต์
ปีใหม่ไทยขอให้สุขสันต์
เทศบาลขอให้ชื่นช่ำ
เทศบาลขอให้ชื่นช่ำ
มาปะแป้งทาหน้าให้คำชา
มาหยอกเย้าหนุ่มสาวสาดน้ำชา
สิ่งไม่ดีเราไม่ทำเรามาสัดน้ำและชื่นช่ำเฮฮาสงกรานต์อย่ามัวซบเศร้ากลับมาบ้านเราและเชิญสิเชิญมาโนนดินแดงสนุกสนาน
คนบ้านเราสนุกสนาน
วันสงกรานต์สุขสันต์เหลือที่
วันสงกรานต์สุขสันต์เหลือที่
ผู้คนก็เมตตาอารีชา
ไม่แตกแยกแบ่งฝ่ายแบ่งสีชา
คนบ้านเราสมัคคีเหมือนน้องเหมือนพี่และช่วยกันนำพาสงกรานต์อย่ามัวซบเศร้ากลับมาบ้านเราและเชิญสิเชิญมาโนนดินแดงของเราเลื่องลือ
เทศบาลของเราเลื่องลือ
ดังมีชื่อลือไปทุกอย่าง
ดังมีชื่อลือไปทุกอย่าง
ทั้งปลัดและพนักงานชา
สมาชิกทีมบริหารชา
ประชาชนก็ช่วยกันผู้ใหญ่กำนันและช่วยกันนำพาสงกรานต์อย่ามัวซบเศร้ากลับมาบ้านเราและเชิญสิเชิญมาขอขอบคุณพวกเราทุกคน
ขอขอบคุณพวกเราทุกคน
ประชาชนร่วมมือกันช่วย
ประชาชนร่วมมือกันช่วย
ท้องถิ่นละจะไปได้สวยชา
ถ้าพวกเราร่วมมือกันช่วยชา
มีนายกคอยอำนวยร่วมมือกันด้วยและช่วยกันนำพาสงกรานต์อย่ามัวซบเศร้ากลับมาบ้านเราและเชิญสิเชิญมา